นี่คือสมศักดิ์ชายผู้ใช้ชีวิตแบบไม่คิดอะไร และนี่คือตับของสมศักดิ์ ความสุขของสมศักดิ์คือการได้กินของอร่อย แต่ไม่ใช่สิ่งที่ตับต้องการ โอ้โห ซัดเข้าไป โอ้โห ยังไม่หยุด ตับเป็นพวกที่ไม่ชอบการแสดงออก ถึงแม้ว่าตับจะโดนทำร้ายแค่ไหนก็ตาม เพราะทุกการกระทำของคุณส่งผลถึงตับ อย่าเห็นความสำคัญของตับในวันที่สายไป
นั่นแหละครับเราจะเห็นว่าทุกการกระทำเนี่ยจะส่งผลกับตับของเราเสมอนะครับ ตับเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายแล้วก็มีความสำคัญที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องของสมองแล้วก็หัวใจเลยด้วยซ้ำนะครับแต่คนไทยส่วนใหญ่อาจจะยังไม่ค่อยรู้นะครับและไม่ค่อยคำนึงถึงหน้าที่ของตับเนี่ยมีความสำคัญหลายประการและที่สำคัญมากๆก็คือการขจัดของเสียหรือว่าสิ่งแปลกปลอมหรือสารพิษออกจากร่างกายแต่หากคนที่ไม่ได้ตรวจร่างกายเป็นประจำแล้วนะครับพอมีอาการเกิดขึ้นแล้วพบว่ามีความผิดปกติของตับเรามักจะพบว่าอยู่ในระยะที่ค่อนข้างรุนแรงจากข้อมูลของสถาบันมะเร็งแห่งชาติเราพบว่าในปีปีหนึ่งจะมีผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่เกิดขึ้นอยู่ราวๆประมาณสัก 140,000 กว่าคนเกินครึ่งก็คือประมาณ 80,000 คนที่จะเสียชีวิตในที่สุดสาเหตุและปัจจัยที่ทำให้ตัวเซลล์ตับเองเนี่ยมีความผิดปกติการทานอาหารที่เป็นของทอดของมันของหวานการดื่มแอลกอฮอล์การทานยาบางชนิดเป็นเวลานานๆเราสามารถจะแบ่งความผิดปกติของตับเนี่ยออกเป็น4ระยะคร่าวๆระยะที่1นะครับจะมีไขมันเนี่ยพอกเข้าไปที่ตับในปริมาณเล็กน้อยในช่วงนี้เนี่ยร่างกายก็จะไม่ได้แสดงอาการผิดปกติใดๆแต่เมื่อมีไขมันพอกตับเพิ่มมากขึ้นก็จะเข้าสู่ stage 2หรือระยะที่2 stage นี้เนี่ยร่างกายจะมีการแสดงอาการออกมาเป็นบางอย่างอย่างเช่นอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายพอเข้าสู่ระยะที่3ไขมันจะมีการพอกเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นซึ่งก็จะทำให้เกิดพังผืดในเนื้อตับร่างกายอาจจะมีอาการที่แสดงออกมามากขึ้นเบื่ออาหารเกิดอาการดีซ่านก็คือตัวเหลืองตาเหลืองและในระยะสุดท้ายหากมีการพัฒนาลุกลามขึ้นไปเป็นระยะที่4ก็คือในเรื่องของมะเร็งตับซึ่งก็อาจจะทำให้คนไข้เสียชีวิตได้ในที่สุด
สวัสดีครับผมชื่อประวุฒิแก้วอิ่มนะผมดื่มเหล้าเกือบจะทุกวันนะ สูบบุหรี่ก็ทุกวันกลับบ้านประมาณตี 3ใช้ชีวิตแบบนี้นะประมาณ2 ปีครึ่ง จนเรามาตรวจสุขภาพแล้วจนได้รู้ว่าเอ้ย เราเป็นสิ่งนี้แล้วนะเป็นไขมันพอกตับ ตกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบสนุกอะนะสนุกกับชีวิตอะเต็มที่กับทุกอย่างผมเป็นไขมันพอกตับระยะ 2-3 ซึ่งคุณหมอ บอกผมว่าถ้าปล่อยไปอีกระยะหนึ่งเนี่ย ผมอาจจะเป็นมะเร็งตับได้
เป็นคนใช้ชีวิตไม่ได้ระวังเรื่องสุขภาพ คือชอบกินจุกจิกตามใจปากอะค่ะ กินพวกของทอดของมันต่างๆ หมูกระทะชาบู ชาเย็นชานมเย็นชาไข่มุกเนี่ยสั่งมากินทุกวันเพื่อนเขาก็กินกัน แต่พอเราไปตรวจสุขภาพประจำปีนะ หมอก็บอกว่าเรามีความเสี่ยงเริ่มมีความเสี่ยงที่จะเป็นภาวะไขมันพอกตับอะค่ะ
แน่นอนนะครับว่าการรักษาโรคต้องใช้ยา แต่เราจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่ายานั้นจะไม่มีผลข้างเคียงตามมานะครับ หลายคนจึงหันไปหาสมุนไพรจากธรรมชาติครับ และสมุนไพรจากธรรมชาติที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาตับมาอย่างยาวนานก็คือ ตรีผลาและอาร์ติโชคครับ ซึ่งถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะกันเลยทีเดียว และวันนี้ไม่ต้องออกเดินทางไปหาที่ไหนไกลเลยครับ เพราะถูกรวบรวมไว้ให้ในกระปุกนี้แล้วเรียบร้อยไวตาเนเจอร์พลัสตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชค ทำไมตรีผลาและสารสกัดอาร์ติโชคจึงสามารถดูแลรักษาโรคตับได้ วันนี้เราจะหาคำตอบไปพร้อมกันครับ คุณนอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาไขความลับกันครับว่าทำไม4สุดยอดสมุนไพรอย่างตรีผลาและอาร์ติโชกนะครับถึงเป็นที่นิยมในการใช้นำมาดูแลตับของเรานะครับโดยเฉพาะป้องกันภาวะไขมันพอกตับนั่นเองครับต้องมาถามคุณนอครับผม
ครับเรียนอย่างนี้ก่อนครับตัวตรีผลาเองครับมันเป็นยาอายุรเวทที่มาจากอินเดียนะครับเราใช้กันมาเป็นประมาณ
ครับ
5,000 ปีแล้ว
โอ้
นะครับเป็นสูตรยาอายุวัฒนะ
ครับ
นะครับตัวตรีผลาเองจะประกอบไปด้วยผลไม้3ชนิดนะครับ
มีอะไรบ้างครับ
มีสมอไทยนะครับสมอพิเภก
ครับผม
แล้วก็มะขามป้อมนะครับโดยส่วนใหญ่สรรพคุณพวกนี้เราก็จะใช้ในเรื่องของการปรับสมดุลในร่างกายให้กลับมาเป็นปกตินะครับส่วนในส่วนของตัวตรีผลาสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการขจัดสารพิษออกจากร่างกายในส่วนของตัวสมอไทยเองนะครับสมอไทยที่อยู่ในตรีผลาเองเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของการแก้พวกลมป่วงจะมีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านการอักเสบนะครับรวมถึงยับยั้งในส่วนของตัวเซลล์มะเร็งตับได้เป็นอย่างดีอีกอันหนึงก็คือในส่วนของตัวอาร์ติโชกนะครับ
ครับผม ตรงนี้เลย ครับ ครับ อ๋อ ผม นี่เลยครับคุณผู้ชมครับเป็นเขาเรียกเป็นพืชของทางฝรั่ง
ใช่ครับ
ครับ
ถึงอาร์ติโชกจะเป็นพืชของฝรั่งนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้กันมาประมาณสัก
ครับ
2,000 ปีแล้ว
โอ้
นะครับตัวที่เป็นสรรพคุณของอาร์ติโชกเลยที่เด่นๆเลยก็คือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับไปช่วยในเรื่องของการลดไขมันพอกตับนะครับลดในเรื่องของตับอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้พอมันลดพวกนี้มันก็จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดพวกมะเร็งตับได้ด้วย
ครับ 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 แต่จริงๆแล้วผมเห็นว่ามันยังมีตัวอื่นอยู่อีก
จริงๆต้องบอกก่อนว่าสมุนไพรไทยเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับที่สามารถนำมาใช้ในเรื่องของการบำรุงตับได้นะครับตัวน้ำมันดอกคำฝอยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่จะไปช่วยปรับสมดุลในร่างกายลดในส่วนของตัวความดันโลหิต
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็จะลดในเรื่องของไขมันนะครับในกระแสเลือดเราจะเห็นว่าจะมีตัวพลูคาวอยู่ด้วยใช่ไหมครับตัวพลูคาวเองจะเป็นสมุนไพรที่ใช้หรือว่ามีความนิยมกันในส่วนของตัวเอเชียตะวันออกหรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในบ้านเรา
ครับผม ครับ
นะครับตัวหลักๆเลยที่เด่นๆเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่จะต้านการอักเสบหรือว่าต้านเรื่องของเซลล์มะเร็งนะครับนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะมีผลในเรื่องของการที่จะไปยับยั้งเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติในตับได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อครับ ครับ นั่นแปลว่า ทั้งหมดนี้นอกจากตรีผลาและอาร์ติโชกนะครับรวมไปถึงพลูคาวแล้วก็น้ำมันดอกคำฝอยด้วย ฟังดูแล้วมันเป็นการเสริมฤทธิ์กันในการทำงานช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลป้องกันภาวะไขมันพอกตับได้ด้วย
ถูกต้องครับ
นะครับผมวันนี้แน่นอนที่สุดครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้รู้กันว่าตรีผลารวมไปถึงอาร์ติโชกนะครับเราจะต้องทานยังไงถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดเดี๋ยวเราจะมาไขความลับไปพร้อมกันครับ มาถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะดูแลสุขภาพตับกันเต็มที่แล้วนะครับทั้งเป็นการชะล้างไขมันเก่าป้องกันการสะสมไขมันพอกตับนะครับและฟื้นฟูตับให้กลับมาสมบูรณ์แข็งแรงด้วยผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าจากธรรมชาติที่มีส่วนช่วยในการรักษาและป้องกันโรคตับได้นะครับ